ตายแล้ว
ไปโอ้ยระเบิดให้ โอ้ระเบิดแล้วโอ้ระเบิดแล้ว
เออมันเริ่มฉลาดขึ้นแล้วอย่าเปิดไฟฉาย
มึงแลกปะเนี่ยหรือกูแลกวะ
แหลก ได้ยินเสียงใครว่าไอไอ
ฝั่งขวาไอ้
เออ ตายไหม
ยัง
เจอสองคนวะ
ไม่โผล่ ฝั่งนี้กูมองเลย
โอ้ยโอ้ยแหลกอยู่แหลกอยู่
ตายตายตาย
ชีวิตไหนอะ
อ๋อไปเอาตัวนั้นอยู่
เดี๋ยวมันมีคนบอกว่าดอนมูฟ
นี่อยู่ไหนนะ โอ้ยโอ้ย กูตกใจคือมึงยิงที่นั่นแหละ
เฮ้ยมันมีคนอยู่
ไอ้เนี้ย อันนี้เข้าไปดูยังเอาเคลียร์นี้กันดิ
มันมีคนอยู่ มาเคลียร์ตรงนี้ก่อนข้างหน้ากูเลยประตูนั้นน่ะ
เอาเดี๋ยวออกให้ กูไปไม่ได้เลย จะเข้าไปก่อนเหรอ
นี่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  อ๋อกูยิง
อ๋อคน
ผิด
อ๋อยิงเรื่องงานไอสัตว์ยิงคนบริสุทธิ์
เออเกือบตายแล้วนะมึงอะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เกือบตายแล้วนะ อุ้ย ตัวหาย
เดี๋ยวเข้าไปลองเซิร์ฟเวอร์เลยเฮียกูว่าเล่นยากต้องไปข้างบนก่อนอ่ะแล้วค่อยยิงลงมาจากข้างบน
มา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 
ขึ้นข้างบนเลยฮะ
อยู่ข้างล่าง
เราปาสโมกเราปาสโมกไป เอ้ยมันดันมามันดันมามันดันมาข้างบนข้างบนข้างบนมันดันมา ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะ
อืม อยู่ตรงบันไดอ่ะ ขวาหน่อยขวาหน่อย โอ้ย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  มันอยู่ข้างบนแล้วมันอยู่ข้างบนแล้ว
มึงตายยัง
ข้างบน นั่นแหละเออ ไม่ได้วะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อยู่ข้างบนน่ะเหรอ
เออ
เออในห้องไอ้ในห้องนี้
ข้างล่างก็มี ข้างล่างตายยัง
ข้างล่างตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ในห้องมีไหมเนี่ย
ตายไปแล้ว
ห้องอะนะ
โอ้
ข้างล่างนะ
Element to TOC. Suspect is deceased.
ไหนวะยิงตายอยู่ตรงไหนวะ
ข้างล่าง อยู่ตรงนั้นนะ นี่ฝั่งไหน โน่นโน่นโน่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เออมันมีตัวพวกนี้กูยังไม่ได้ report
Suspect down, alive.
น่าจะอยู่ข้างนอกเลย
เดี๋ยวขอไปก่อนกินเหรอ
หึ
กินเหรอ
ไม่อยู่ไหนนะ มึงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมาอีก
อ๋อ
พูดหน่อยสิพูดหน่อยสิ
Hands up above your head.
ให้มึงพูดให้มันพูด
เราก็ต้องพูดเรียกมันไง
เมื่อไหร่จะได้เล่นสไน
Let me see those hands.
เฮ้ย มึงพูดเหรอ
อ๋อกู
Hands up. Hands up now. Drop to your knees.
เดี๋ยวกล้องเริ่มล่อหน้ากูอีก ไม่มันมีข้างบนดาดฟ้าเลยวะ
มีเสียงมีเสียง
อย่างไรมันยังขึ้น
มีเสียงมีเสียงคนพูด
เฮ้ยข้างบน
เนี่ยเสียง
ข้างบนข้างบนข้างบน ค่อยขึ้นค่อยขึ้น
เดี๋ยววะข้างล่าง
นี่ เหมือนไหม
ข่วยเลยกระสุนหมด ไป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 โอ้ยระเบิดให้ โอ้ระเบิดแล้วโอ้ระเบิดแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
อย่างน้อยหมด โอ้โหร้องเฮียขนาดนั้นเลยปรุงปลดปล่อยไปดิ
ใช่อันนี้มัน
Almost top. Suspect is breathing but unconscious.
ก็ยังไม่หมดเลยดิ
ไปฝั่งนู้นไง
เราข้ามไปได้ไหมเนี่ย ไอ้ห่าข้ามไปก็ไม่ได้ เฮ้ยหลังมา
ใจ ตัวเอง
หลังมา
โอ้ไม่ทัน ยิงไม่โดน
จบได้ปะจบได้ปะเจ็บปะ
เจ็บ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  เลยไปพับจีเลยเวน
Officer down, repeat, officer down.
พอบอกแล้วหลังมา จบแล้ว สุดท้ายด้วยที่มึงตาย
Suspect is calm and alive.
ไอเวนเอ้ย ไปหาตัวประกันให้ครบ
Down on the ground, now! Get down, I want to see hands. Get down on your knees, hands on your head. Hands up. Get down, now. Hands on your head, do it now. Hands up, do it now. Police, get down. Get on the ground now. Hands up, drop to your knees. Down, keep your hands, put your fucking hands up. Hands up. Down on your knees. Get down. We got a dead suspect here. Put your hands up.
<laughs> ติด
ไอ้สัตว์ กูดูแย่ไอ้เหี้ย
Get down. I want to see down on the ground. Move.
Police, down on the ground. Hands on your head. Now. Hands up. Do it now. Down on your goddamn knees. Now. Hands on your head. Move. Get on the ground now. Put your hands up. Down on your knees. Hands LSPD. Don't move. Lexi. Drop on the chem light. Chem light out.
ไอ้เหี้ยขากูหักไอ้สัตว์
ถีบ
Hands up now. Turn around slowly. Turn around. Don't give up. Stay here. Seriously, should be arrested. Element to TOC. Civilian in custody and secured.
เสร็จแล้ว
สวย ถัดไป quest หนึ่งคือ quest อะไร
3 นาที
ใช่เหรอ
อ้าว เอาไม่ suspect secure คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ กูตาย กูเลยโดนลบ
อ๋อ